สวัสดีครับ สาลิกามาคุย อี พี ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสาม กับผม OffChainon ครับ โอ้โห เมื่อคืนเป็นไงครับเพื่อนๆครับ ได้ลุ้นจับฉลากฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มไหมครับ เราอยู่กลุ่ม F นะครับ Group of Death เลยครับ เป เอส เช บรูเซียดอร์ทมุนด์ แล้วก็ เอ ซี มิลานครับ คือเหมือนล็อกมาเลยอ่ะ ผมบอกเอาไว้ก่อนที่จะจับฉลากนะครับ เมื่อคืนนี้ถ้าเกิดว่าใครมาไลฟ์อยู่ด้วยกันสักแปดร้อยท่านเมื่อคืนขอบคุณมากๆเนี่ยนะฮะ ผมบอกเลยนะ ผมคิดว่ายูฟ่าเนี่ย เอาคอนเทนต์นี้แน่ โตนาลี่เยือนถิ่นเก่า เอาแน่ๆ แล้วเหมือนล็อกเลยฮะ เป๊ะเลย โอ้โห Group of Death ครับ กลุ่ม F ในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับ นิวคาสเซิลต้อนรับการกลับไปเล่น UCL อีกครั้งในรอบ ยี่สิบ ปีฮะ แข็งโป๊ก แต่เอาจริงๆไหม ผมชอบแบบนี้นะ มันสนุกอะ่ะ คือมันคุ้มค่าที่จะตื่นมาดูทุกนัดเลยนะฮะ ลองคิดดูนะคุณผู้ชม เราจะมีโอกาสได้เจอคิเลียน เอ็มบัปเป้ ปารีสแซงต์แชร์กแมงเนี่ย อีกสักกี่ครั้ง บรูเซียดอร์ทมุนด์ มาโกรอยส์ เซบาสเตียน อัลแล แมตต์ ฮุมเมลส์ โอเค แม้ว่าช่วงหลังอาจจะ drop drop ลงไป แต่นี่คือทีมที่มีแฟนบอลเข้าไปชมเกือบจะเต็มความจุทุกนัดในสนาม เอซีมิลาน ยิ่งใหญ่ขนาดไหนครับ เกียรติประวัติที่ผ่านมา แล้วโตนาลี่ก็เพิ่งมาจาก เอซีมิลาน มีอเล็กซานเดอร์ อีซักนะฮะ ได้ไปเจอทีมเก่าอย่างดอร์ทมุนด์อีกต่างหากนะครับ แค่นี้ก็คุ้มแล้วครับ แค่คิดว่าต้องตื่นขึ้นมาดู นิวคาสเซิลเจอเปเช นิวคาสเซิลเจอดอร์ทมุนด์ นิวคาสเซิลเจอมิลาน หก นัดในรอบแบ่งกลุ่ม คู่ควรต่อการตื่นขึ้นมาดูทุกนัดครับ ผมว่าคุ้มแล้ว เอายังไม่รู้จะเข้ารอบหรือว่าจะตกรอบนะฮะ แต่ว่าคุ้มแล้ว <laughs> เอาคุ้มไว้ก่อนนะฮะ แต่ว่าจะเข้ารอบหรือเปล่าเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ ซึ่งถ้าเอาตามนี้เนี่ยผมรู้สึกว่า เอาความรู้สึกผมก่อนนะ เอาแบบความรู้สึกเพียวๆนะ ผมรู้สึกว่ามีโอกาสทั้งเข้าและตก อันนี้ไม่ได้เข้าข้างทีมตัวเองนะฮะ แต่ผมเชื่อเหลือเกินว่าอ่ะลองนึกภาพแฟน เป เอส เช แฟนดอร์ทมุนด์ แฟนมิลาน ถ้าเลือกได้อะโถสี่ก็ไม่อยากได้นิวคาสเซิลหรอก ถูกไหมฮะ ก็คงอยากจะได้ทีมอื่นในโถสี่มากกว่า ถ้าดูฟอร์มดูการเล่นในฤดูกาลที่ผ่านมา หรือการเสริมทัพในฤดูกาลนี้เนี่ย ผมว่าถ้าเขาเลือกได้เนี่ย เขาก็อยากจะได้ทีมอื่นในโถสี่มากกว่า แต่เป็นเราเขาก็หนัก เพราะฉะนั้น เป เอส เช ดอร์ทมุนด์ มิลาน นิวคาสเซิล ผมว่าออกได้ทุกหน้านะครับ ผมไม่อยากหวังเลย เอาเป็นว่าผมว่าอยู่ที่ว่า สาม เกมแรกจะเป็นยังไงนะเผลอๆเนี่ยผมว่าเราอาจจะมีสักเจ็ดคะแนนนะ เป็นอย่างน้อยนะ อันนี้ไม่รู้คิดเข้าข้างตัวเองมากไปหรือเปล่านะ ผมว่าในบ้านเราสู้ได้ทุกทีมนะ ในเซนต์เจมส์พาร์คเนี่ยผมว่าเรามีลุ้นได้สามแต้มกับทุกทีม แต่เกมเยือนผมก็คิดว่าเราก็มีลุ้นที่จะไม่ได้สักแต้มเลยเหมือนกัน เอาพูดกันตรงๆ คือในบ้านเนี่ยผมว่าเก้าแต้มเราก็มีลุ้น นอกบ้านเนี่ยศูนย์แต้มผมว่าเราก็มีลุ้น พูดง่ายๆ ผมว่าเก้าคะแนนในรอบแรกเนี่ยเป็นไปได้ แต่ทีนี้เก้าคะแนนเนี่ยจะพาเราเข้ารอบหรือเปล่านี่อีกเรื่องหนึ่งนะฮะ อ่าเพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก กรุ๊ปออฟเดธ ส่งข้อความมาแลกเปลี่ยนกันหน่อยนะครับ ส่วนกลุ่มอื่นๆ เดี๋ยวผมขึ้นให้ดูตรงนี้นะฮะ อ่ะ ดูกันเอาเองนะฮะ ผมว่าถ้ารองจากเราเนี่ยก็กรุ๊ป A นะ กรุ๊ป A ก็โหดเหมือนกันนะบาเยิร์น แมนยู โคเปนเฮเกน แล้วก็กาลาตาสรายเนี่ยส่วนกรุ๊ปอื่นๆเนี่ยดูแล้วใสๆนะครับ อาจจะมีกรุ๊ปของอินเตอร์มิลานที่ดูจะ สูสีสูสีกันหน่อยนะครับ แต่ว่าที่เหลือเนี่ยโอ้แมนซิตี้ก็โชคดีเหลือเกินนะเบาหวิวเลยบาร์เซโลนาก็น่าจะไม่ยากนะครับเรอัลมาดริดกับนาโปลีก็น่าจะกอดคอกันนะอาร์เซนอลเองก็ไม่ได้หนักมากนะครับอ่ะนี่คือภาพรวมของฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรแลกเปลี่ยนกันไปหน่อย แต่ว่า คนจับสลากนี่อยากจะตีมือนะฮะ เพราะว่าก่อนหน้าที่จะจับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกซึ่งแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยก็โทษใครไม่ได้ครับโจโคกับเอริกอบิดาลเป็นคนจับนะฮะ ส่วนคาราบาวครับ โอ้ตรงนี้จะให้เรามีลุ้นสักถ้วยหนึ่งไหมเนี่ย เจอแมนซิตี้ตั้งแต่รอบสามเลยครับ คือวัดกันไปแบบ คือซีซั่นนี้คุ้มโคตรๆเจอแต่ทีมแข็งๆเจอแต่ทีมยักษ์ใหญ่พิสูจน์ฝีมือเอ็ดดี้ฮาวเจสันทินเดลแล้วก็สตาฟโค้ชไปเลยครับ ผมไม่แน่ใจว่าพอออกมาแบบนี้แล้วเนี่ยในช่วงกำลังจะปิดตลาดการซื้อขายนักเตะเนี่ยเราจะเสริมใครมาเพิ่มไหมนะฮะโดยเฉพาะในตำแหน่งที่ผมอยากจะให้เสริมเหลือเกินคือเซนเตอร์ฮาฟนะฮะคือถ้าโปรแกรมขนาดนี้เนี่ย ขอเซนเตอร์สักตัวได้ไหมยืมตัวก็ได้อะนะไม่ได้หวังอะไรมากขอแค่อีกสักตัวนึงอะยืมตัวก็ได้นะฮะ เอา หินหินทั้งนั้นครับแต่ก่อนจะไปพูดถึงคาราบาวครับหรือว่ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับเสาร์นี้ก่อนครับห้าทุ่มครึ่ง โอ้ยเหนื่อยต่อครับ จะฟื้นหรือว่าจะพังครับเราแพ้มาสองนัดติดแพ้กับซิตี้แพ้ให้กับลิเวอร์พูลครับซึ่งแน่นอนแล้วครับตามชื่อชั้นเนี่ยยังไงเราก็ โอกาสจะไม่ได้แต้มก็สูงอยู่แล้วนะครับแต่ว่าไม่ได้เสียหายอะไรครับแต่เกมนี้เนี่ยเราต้องบุกไปเยือนไบรตันครับ แล้วไบรตันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับแม้ว่าเกมนัดล่าสุดของไบรตันเนี่ยพวกเขาจะพลาดท่าแพ้เวสต์แฮมมาหนึ่งประตูต่อสามก็ตามนะครับแต่ว่าฟอร์มโดยรวมก็ยังร้อนแรงครับพวกเขาชนะสองแพ้หนึ่งมาเกมรุกซาเดลเฮลเหมือนเดิมครับยิงเยอะสุดในพรีเมียร์ลีกอ่ะ มิโตมะก็ยังน่ากลัวยิงหนึ่งจ่ายสองไปแล้วสตอรี่มาร์ชยิงไปสามประตูแล้วแม้ว่าต้องเสียเอนซิโซไปนะครับแต่ล่าสุดไปคว้าอันซูฟาติมาจากบาร์เซโลนาอีกนะฮะ แต่คิดว่าน่าจะยังไม่พร้อมลงเจอเรานะครับเกมรุกไบรตันร้อนแรงจริงๆแต่ว่าปัญหาก็คือเกมรับพวกเขาก็เสียประตูทุกนัดเออเราเองก็เสียทุกนัดเหมือนกันนะช่วงนี้เราเก็บคลีนชีทไม่ได้เลยจนนิกโป๊ปนี่หลุดจากทีมชาติอังกฤษไปแล้วนะครับอย่างนัดล่าสุดเนี่ยเจอจังหวะสวนกลับของเวสต์แฮมเล่นงานจนแพ้คาบ้านเนี่ยเวสต์แฮมครองบอลน้อยนิดอ่ะสวนปุ๊บได้สวนปุ๊บได้ซึ่งอย่าลืมว่าเราเองเกมกับวิลล่าเราสวนเราก็ได้เหมือนกันนะเกมรุกของเรานะครับฮาวิบานคาร์ลวิลสันอเล็กซานเดอร์อีซักแอนโทนีกอร์ดอนหรือแม้กระทั่งมิเกลอามิรอนหรือว่าจาคอบเมอร์ฟี่จี๊ดจี๊ดทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเล่นสวนกลับไปตั้งรับแล้วเล่นสวนกลับในเกมเยือนกับไบรตันก็มีโอกาสที่เราอาจจะเจาะประตูโค่นไบรตันได้เหมือนกันนะครับส่วนของเราเองเนี่ยก็ต้องยอมรับนะครับว่าสามนัดที่ผ่านมาคนที่เล่นได้ดีมากๆนะครับคือซานโดรโตนาลีแอนโทนีกอร์ดอนอ่าอเล็กซานเดอร์อีซักคีแรนทริปเปียฟาเบนแชร์อะไรแบบนี้นะฮะคือพวกนี้ตัวจริงยาวๆอยู่แล้วแหละแต่สิ่งที่คาดหวังและสิ่งที่อยากเห็นจากเอ็ดดี้ฮาวก็คือว่าบทเรียนจากสองเกมที่ผ่านมาครับ เอ็ดดี้ฮาวมีแผนในใจมีแท็กติกที่อยากจะใช้ หนึ่ง สอง สาม สี่ มีแพลน A แพลน B ที่คิดเอาไว้แต่พอถึงสถานการณ์จริง มันต้องปรับเปลี่ยนได้มันต้องยืดหยุ่นได้ครับดูจากเป๊ป กูเดโอล่าดูจากเจอร์เก้นคล็อปที่เขาทำในแมตช์ที่เจอกับเราเนี่ย เห็นไหมเป๊ปไม่เปลี่ยนตัวเลยแม้แต่คนเดียวคล็อปเจอใบแดงไปก็ก็ต้องเปลี่ยนแผน ทีนี้สิ่งที่อยากเห็นก็คือว่าเกมกับไบรตันเนี่ยเอ็ดดี้ฮาวจะมีการเปลี่ยนแปลงทีมไปจากเดิมมากน้อยขนาดไหนหรือฮาวอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีอยู่แล้วแต่สกอร์ไม่เป็นใจมันก็เป็นไปได้ครับ แต่ใจผมนะ เอาอย่างนี้สมมุติถ้าสเวนบอตแมน ฟิตทันบอตแมนเนี่ยยังไงก็ต้องลงแล้วตำแหน่งเซนเตอร์เนี่ยแต่ถ้าไม่ทันเนี่ยแน่นอนแล้วครับว่าจามาลลาเซลก็อาจจะต้องลงนะฮะหรืออีกแผนหนึ่งก็คือขยับแดนเบิร์นมาเล่นเป็นเซนเตอร์ แล้วแบ็กซ้ายลุยส์ฮอลพร้อมไหมหรือว่าติโน่ลิฟราเมนโตอาจจะได้เห็นคนใดคนหนึ่งก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับส่วนโจลินตันก็มีอาการบาดเจ็บรบกวนนะครับไม่แน่ใจว่าจะฟิตทันหรือเปล่าเพราะว่าตอนที่ผมอัดคลิปนี้เนี่ยเอ็ดดี้ฮาวยังไม่ได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับคนที่ฟอร์มไม่ค่อยจะดีบรูโน่กิมาไรส์มิเกลอามิรอนอามิรอนจริงๆเนี่ยลูกขยันเกมรับหรือว่าการหาพื้นที่เนี่ยยังดีแต่ว่าการจบสกอร์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้หลายคนหงุดหงิดว่าอามิรอนแกใช้โอกาสเปลืองเหลือเกิน มันก็เลยทำให้บางคนเนี่ยบอกว่าลองแผนนี้ไหม ซ้ายกอร์ดอนอ่ะซ้ายฮาวิบานไหมหน้าอีซักขวากอร์ดอน หรือซ้ายอีซักหน้าวิลสันขวากอร์ดอน หรือ ซ้ายกอร์ดอนหน้าอีซักแล้วขวาเมอร์ฟี่อ่ะ ไม่รู้ฮะแล้วแต่ คือตอนนี้ squad ทีมเราใหญ่ขึ้นเรามีตัวเลือกมากขึ้นนะครับก็อยากจะให้เอ็ดดี้ฮาวเนี่ยลองปรับเปลี่ยนอะไรบ้างคนที่ฟอร์มไม่ค่อยจะดีอะไรแบบนี้ก็ลองไปนั่งสำรองดูบ้างไหมเพื่อเป็นการกระตุ้นนะแต่บรูโน่กิมาไรส์เนี่ยแม้ว่าสามนัดที่ผ่านมาฟอร์มอาจจะไม่ได้ดีที่สุด เท่ากับฤดูกาลที่ผ่านมานะครับ แต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าในแผงกองกลางเนี่ยก็ยังต้องเป็นบรูโน่นี่แหละ แต่อาจจะลองเอาโตนาลี่มายืนต่ำหน่อยไหมบรูโน่ยืนสูงหน่อยไหมสลับกัน เพราะเห็นแล้วว่าบรูโน่เวลาไปเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับเนี่ยแกไม่ใช่พวกแบบ hardcore แกไม่ใช่พวกแบบกาเซมิโร่แองเกโลกองเต้ที่จะมาตัดเกมเวลาเจอคู่แข่งหินหินเนี่ยแกไม่ใช่แบบนั้นเนี่ยหรืออีกแผนหนึ่งเอเลียตแอเดอร์สันควรจะให้โอกาสลองลงสนามมาบ้างไหมอันนี้ถ้าโจลินตันไม่ฟิตนะครับเพราะว่าในช่วง pre-season เนี่ยฟอร์มก็ร้อนแรงเหลือเกิน ถ้าหลุดไปเป็นตัวสำรองนานๆเนี่ยกลัวกลัว กลัวว่ามันจะ ไฟมันจะมอดอ่ะเด็กมันกำลังมีของมันกำลังอยากโชว์เนี่ยลองเอเลียตแอเดอร์สันหน่อยไหมนะครับอ่ะทั้งหมดทั้งมวลครับอันนี้เป็นเพียงการคาดการณ์เท่านั้นนะครับแต่ว่าผมยอมรับนะว่า สิบเอ็ด ตัวจริงในเกมนี้คาดลำบากมากๆนะแต่เอาไปว่าเดาไว้ก่อนแล้วกันนะฮะคิดว่าโป๊ปทริปเปียแชร์บอตแมนและเบิร์นผมว่าหลังเนี่ย ฮาวเปลี่ยนยาก น่าจะใช้ชุดเดิมถ้าบอตแมน ฟิตทันนะน่าจะเป็นชุดเดิม กลางผมก็คิดว่าชุดเดิมบรูโน่กิมาไรส์โตนาลีแล้วก็โจลินตันแต่ถ้าโจลินตันไม่ฟิตเนี่ย คือผมเชียร์เอเลียตแอเดอร์สันนะแต่ผมสังหรณ์ใจว่าถ้าโจลินตันไม่ฟิตเนี่ยฮาวอาจจะเลือกชอนลองสตาฟนะฮะ ส่วนหน้าเนี่ยผมคิดว่าฮาวน่าจะเปลี่ยน อาจจะเป็นอีซักกับกอร์ดอนเนี่ยยืนพื้นแน่ๆแต่อีกคนเนี่ย ผมชั่งใจเหลือเกินว่าจะเป็นฮาวิบาลหรือว่าจาคอบเมอร์ฟี่นะฮะผมว่ามีโอกาสพอๆกันนะครับเพื่อนๆแล้วครับคิดว่า สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของเราในเกมนี้ จะหน้าตาเป็นยังไงดีครับลองคอมเมนต์กันมาหน่อยนะช่วงนี้ผมอ่านคอมเมนต์เยอะนะ คอมเมนต์กันได้นะครับแฟนทีมอื่นมาดูได้เหมือนกันนะครับ ส่วนสถิติช่วงหลังที่นิวคาสเซิลเจอกับไบรตันถือว่าดีกว่าชัดเจนครับสี่นัดหลังสุดชนะสองเสมอสองอย่างเกมฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเราเปิดบ้านถล่มไปถึงสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับส่วน pre-season ที่ผ่านมาก็ชนะอีกสองประตูต่อหนึ่งแต่สถิติเวลาเราไปเยือนไบรตันไม่ค่อยดีครับหกนัดหลังสุดเนี่ยเราไม่เคยบุกไปชนะได้เลยนะครับเสมอถึงสี่แล้วก็แพ้ไปสองนัดนะครับ อ่ะนี่คือพรีวิวก่อนเกมที่จะเจอกับไบรตันนะครับเพื่อนๆคิดว่าสกอร์จะจบลงอย่างไร ผมสังหรณ์ใจว่าอาจจะเสมอแล้วผมก็สังหรณ์ใจอีกว่า เราต้องเสียประตูอีกแน่ๆเลยช่วงหลังนี่ผมไม่ค่อยมั่นใจในเกมรับของเราเลยนะฮะแล้วเราก็เสียประตูแทบจะทุกนัดเลยนะครับก็หวังว่าจะเก็บคลีนชีทได้นะครับสร้างความมั่นใจให้กับแนวรับของเราหน่อยนะครับส่วนตลาดนักเตะครับขาเข้ายังเงียบๆแต่ขาออกดูแล้วเจฟเฮนริกน่าจะไปแน่นะครับมีลีสเจฟฟิลเวนเดย์เวสต์บรอมวิชให้ความสนใจอยู่อับเบอร์ดีนจากสกอตแลนด์ให้ความสนใจอยู่นะครับไอแซคเฮเดนดีลกับลูตันทาวน์ล่มไปแล้วไม่รู้จะย้ายหรือไม่จามาลเซลมีข่าวกับเบซิกตัสนะครับแต่ว่าก็ยังเงียบๆแมตต์ทาเกตมีข่าวว่าฟูลแลมกับฟอเรสต์จะยืมแต่ว่า bye bye ไปแล้วนะครับทาเกตจริงๆก็น่าลองให้โอกาสอยู่บ้างนะครับแต่ว่าฟอร์มก็ตกไปเยอะจริงๆยังเบียดแดนเบิร์นไม่ได้เลยแล้วนี่มีลุยส์ฮอลมาอีกคนนะครับฮาเวียร์มันกิโยก็ยังไม่แน่ไม่นอนนะครับตลาดนักเตะจะปิดวันที่สองกันยายนตีห้าตามเวลาประเทศไทยเพื่อนๆคิดว่าเราจะได้ใครมาเพิ่มอีกหรือไม่แลกเปลี่ยนกันมาได้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเราด้วยนะครับมุ่งสู่ หนึ่งหมื่น ซับไปพร้อมกันขอบคุณมากครับสวัสดีครับ